การบริหารงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ ประกอบด้วยงานนะครับ ทั้งหมด สิบ กลุ่มงานนะครับ แต่จะมีการแบ่งแยกเป็น เก้า กลุ่ม หนึ่ง หน่วยนะครับสำหรับ กลุ่มแรกนะครับก็คือกลุ่มนโยบายและแผนนะครับ มีหน้าที่ในการตั้งงบประมาณ โอนยุบรวมสถานศึกษานะครับ กลุ่มที่สองคือกลุ่มอำนวยการนะครับ มีหน้าที่ช่วยงานสารบรรณ สวัสดิการ สวัสดิภาพ การบำรุงรักษาการใช้รถยนต์สถานที่ ยานพาหนะ งานควบคุมภายใน งานอื่นที่ไม่ได้กำหนดไว้ในกลุ่มงานต่างๆ การดำเนินการสรรหาคณะกรรมการ กลุ่มงานที่สามก็คือ กลุ่มการศึกษาทางไกลและเทคโนโลยีมีหน้าที่ ดูแลงานด้านเทคโนโลยีและสารสนเทศ การเรียนทางไกล งานระบบต่างๆ สี่ กลุ่มนิเทศติดตามประเมินผลการจัดการศึกษา มีหน้าที่นิเทศติดตามประเมินผล การวิจัยวิเคราะห์ งานผู้ช่วยเลขากตปน ห้า กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา มีหน้าที่ประสานความร่วมมือกับอปท การศึกษาในระบบนอกระบบตามอัธยาศัย งานแนะแนว งานระบบดูแลและช่วยเหลือนักเรียน งานวิเทศสัมพันธ์ งานยาเสพติด การศึกษาทั้งในระบบนอกระบบตามอัธยาศัย การส่งเสริมการศึกษาคนพิการลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มงานที่มีกรอบงานเยอะนะครับ กลุ่มที่หกก็คือการบริหารงานบุคคลนะครับ เกี่ยวกับการสรรหาบรรจุแต่งตั้ง ย้ายโอน การออกจากราชการ งานอัตรากำลัง การเกษียณอายุราชการ กลุ่มที่เจ็ดนะครับก็เป็นหน่วยตรวจสอบภายในนะครับ หน่วยตรวจสอบภายในนะครับ มีหน้าที่ตรวจสอบการเงินบัญชีพัสดุนะครับ กลุ่มที่แปดนะครับ การกลุ่มการเงินและบัญชีนะครับ มีหน้าที่เกี่ยวกับการเงินบัญชีพัสดุสินทรัพย์ครับ กลุ่มที่เก้าพัฒนาครูนะครับ มีหน้าที่การอนุญาตไปทำงานวิจัย การพัฒนาก่อนบรรจุแต่งตั้งงานครูปองนะครับ การเรียนในระบบนอกระบบตามอัธยาศัยนะครับ การพัฒนางานวิจัยนะครับ และกลุ่มสุดท้ายนะครับ กลุ่มกฎหมาย และคดีนะครับ เกี่ยวกับงานละเมิดแพ่งอาญาศาลปกครองนะครับ วินัยร้องเรียนอุทธรณ์ร้องทุกข์นะครับ ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับ สิบ กลุ่มนะครับ โดยแยกเป็น เก้า กลุ่มนะครับ หนึ่งหน่วยนะครับ สำหรับ หนึ่ง หน่วยก็คือหน่วยตรวจสอบภายในนะครับ แล้วก็ ถ้า มีข้อสอบถามว่า กลุ่มงานหรือ หน่วยใดที่ขึ้นกับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาโดยตรงนะครับ ก็จะมี กลุ่มกฎหมายและคดีนะครับ และก็หน่วยตรวจสอบภายในนะครับ อันนี้จะขึ้นกับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาโดยตรงนะครับสำหรับ สำหรับหลักในการจดจำนะครับ งานของ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ ก็มีหลักการก็คือ แผนอำไกลนิส่งบุก ตรวจเงิน พัฒนาครูกฎหมายและคดีนะครับ แผนอำไกลนิส่งบุก ตรวจเงินพัฒนาครูกฎหมายและคดีนะครับ ก็จดจำนะครับ เก้ากลุ่มหนึ่งหน่วยนะครับให้ได้ก่อนนะครับจากนั้นเราก็เจาะรายละเอียดปลีกย่อย ในแต่ละกลุ่มนะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ โดย ทีมงาน Law for ครูนะครับ อรรถวัติ นันทวงศ์และกิติภพกลิ่นทองใบนะครับ ขอจบการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ